สบายสบายแบบลูกอิสานสวัสดีครับนี่ครับ เขากับปิดการขายเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ของดีอยู่บ่นานครับ นี่ครับ นี่นะครับเป็นผู้มาเอาครับพี่ครับ แบ่งปันกันครับแบ่งปันไปใส่ของดีครับ นี่ครับกินเขาวฮัตแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่ ครับแต่พอ
ครับผมมาเอารถครับวันนี้
ป้ามาเอา
มารับรถครับผม
เอาของดีครับเอาของดีนำมานี่ <laughs> นี่ครับ คุณป้าก็เอามาแบ่งปันรถไถครับนี่ครับปิดการขายครับนี่ นี่ครับ เอารถหกล้อมาใส่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ของดีอยู่ไม่นานครับ นี่ครับ ปิดการขายเรียบร้อยครับแบ่งปันให้เพิ่นไปใส่ครับของดีครับผม ใส่นานๆเลยครับ ทุกอย่าง เพราะว่า กองยังกับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วมันเครื่องเปลี่ยนให้ นี่ครับ สภาพ ใหม่เลยครับว่ามันใหม่พุ่นละครับ รถ เดิมๆจากศูนย์เลยครับ ยางนานี่มาจากศูนย์ครับนี่ ยางนามาจากศูนย์ ข้างหลังนี่ซื้อใส่ไม้ครับ นี่ครับ นี่ครับปิดการขายครับพี่น้อง ขอบคุณผู้เพิ่นมาเอาครับ เพิ่นไปใส่ไปคำไปคูนเพิ่นครับผม นี่ครับ ปิดการขายเรียบร้อยครับคันนี้ นี่นะครับ ของดีอยู่บ่นานครับ เบิ่งครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ แห้งๆมันบ่มีน้ำมันเครื่องเลยครับมีครับมันแห้งคือบ่หัวบ่ซึมนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับอัดจระบีให้เรียบร้อย พร้อมใส่งานครับไปใส่เลยครับ ไถเป็นไถ
โอ้ สีฟ้าบ้านมันบ่
นี่ครับ
สองสามสี่ ปั๊มสองเต่าหนึ่ง บ่
ไถเป็นไถนี่ครับ
ว่า ของเขาขยก
กินเขาฮัตแล้วครับ
มันเต่าหนาหลังมันเนี่ย
นี่ครับ
แต่ว่าผมมีอันรู้อย่างนี้คันจะไปซื้อเขาจะมากันอันนึงเขาว่าเขาว่าขายเขาขายเบิร์ดสุดมันเลยนะ
เพิ่นมาเอา
ไหนเขาขายเบิร์ดสุดมัน ยกเขียวแม่นบ่ ห่วย
นี่ครับ
สามสามพัน
นี่ นี่ครับของแท้เฮา ผู้นำผ้าสามหก
หาบ่ซื้อหรอกผมเลยว่า
ผู้นำผ้าสามหกรถแรงเฮานี่ครับพี่พ่อใหญ่เพชรรถไถสิ่งเฮา <laughs> บ่เห็นหน้าโดนครับพี่น้อง เฮ็ดเปียกหลายส่วง นี่ งานมันหลายหลาย พูดใหม่ไงตัว เด่นกับหมุดแดงอยู่นี่วัด ต้องการเรียกใส่เรียกหาติดต่อมาครับไปเพชร
เรามีวิธีมัน
รถไถสิง
โอ้ยบ่ต้องไป
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
เสีย
มือฮัตมาครับ
แค่พูด พูดบอกเกียบมัน
นี่ครับผู้คนมาเอา
หัวพูด เออเขาจีบมันบวมนี่แค่นั้น เออมันบวมบัด
กำลังเฮ็ดสัญญากันอยู่ครับ กำลังเขียนสัญญากันอยู่
ลอยลอยแรงขึ้นมา
แต่พวกบอกเป็นบักซีศูนย์มันเป็นระบบดึงเลย
นี่ครับ
ดึงซักซัก
ของแท้ของ
มัน มัน
เอาเอา
แท้ครับ
มันสนับคนละอย่างเนาะสนับสนับสนับข่อยว่าข่อยว่ามัน
พยานขอพยาน ขอพยานสองคน
ของแท้ของดีอยู่บ่นานครับ
ทำงานก็สี่ อาศัยแบบบางทีศูนย์ไม่มีดลงไม่แห้ง
อืม
แม่น
บ่ว่าเข้าซักบัดนี้เสียทีไร
ผู้ผู้รีวิวนี่มั้ย
เฮ้
ไปเป็นพยานให้
อืม
เดี๋ยวเขาจะเอาผีอีกคนหนึ่ง
มีดี มีรีวิวพร้อม
มันใหม่
นี่ครับ
สองคน
มันใหม่นำ
เดี๋ยวเขียนพยานเพิ่นครับพี่น้อง
บ่อันตัวนั้นมันเป็นตัวขีบเลยเลยครับ มันเป็น
ไอ้ตัวนี่
เอ้ยนี่กำลัง
โอ้แขนถือบ่เนาะ
เก็บสัญญากันอยู่
เอาตัวย่อก็ได้
เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า เอฟ ซี
ตัวนี้บ่
เอฟซี
อืม เอฟ ซี กำลังเขียน
เออตัวเรียนนี่มันสั่น
นี่นะครับ
เมื่อไหร่
เบิดแล้ว เอามาอีกพยานฟังอีกใบหนึ่งครับมา
พักกันอยู่ใส่ล่ะพ่อใหญ่
พญาอยู่ในแย่ได้บ่ไกลเลย
บ่
คันไกลพญาบ่มั่งบ่เลย
โอ้ยแม่นอยู่ดอก
เออ
เอาเอา
เออแล้วยังว่า
เอาเป็นเป็นบุญบุญผลาคำกันซื้อดอก
เออไปเทสคลิปน้ำกันแล้วแล้วนี่
ครับแม่นแม่นแม่นครับแม่น
ไปมา
เอาใครมา
มาอ่อนกันเลยมา
อืมอืม
จังว่า
เอาเปล่า
ถ้าไปเอาเมียพามาใหญ่ไปรวดนี่
อืม
มาอันให้เราเลยมา
พามาหลวด
ค่าดองรถ
ไอ้ห่วง แต่ว่ามานี่บ่ต่อหลายต่อซ้ำนั่นล่ะ
ป้าพ่อใหญ่ไปไม่ได้สิไปค่าร้องขึ้นแล้วนี่
ต่อหลายยันลุบ แม่นพยาน
มันสิรบแล้วพ่อใหญ่อย่าต่อหลายถอด
คันใดก็พากันเอาหลวดไปใส่ไปซอย
เออ
พ่อใหญ่บ่ว่าหรอกเงินหาได้ว่าไงไผมันก็ได้
แม่น
เฮ็ดจังได
มันเครื่องก็แห้งเบิ่งที่บ่ได้อันนั้นได้นั่น
มันมันสำคัญที่ใจนี่ล่ะ
บ่มันแห้งบ่มีน้ำมันเครื่องเลยแห้งบ่เยิ้ม
รูปรอเนาะอันผู้เป็นอัน ยูทูบเบอร์นี่ก็ได้ว่าโอเคละจบแล้ว
แหงบ่เยอะมีแต่ไหนบอกคือ
เคยเฮ็ดไปล่ะ
เคยเฮ็ดบัดนี้ก็หูจัก
หรือว่ามันคือแห้งแห้งน้ำมันเครื่องบ่มีบ่จักคือว่าบ่แม่นเด้
บ้านนี้พ่อใหญ่ถามเนี่ย
ยังมึงบ่เหรอมีบ่
เรื่องเรื่องเรื่องโอนเป็นยังไงเป็นยังไงเขาเขาเอาไปขนส่งเขาเอารถไปนำบ่
อ่าถ้าเข้าไปเนี่ยนั่นก็นักเนี่ย
มีเฟียดตัวไทยสิ
สู่เขาเสียดี
ไปใส่พ่อเฟียด
บ่เขาบ่ต้องไปหยังไปอัน
กินแล้วบ่โคกมื้อนี้
เขาเสียแต่ลงไปเลยถ้าเขาไปขนส่งนี่เจ้าก็ต้องลงแน่ๆส่ง
นี่ครับ
แล้วแต่
นี่นะครับพี่น้อง
ว่าตีนมา
ปิดการขายเรียบร้อยครับ สมบูรณ์แบบครับพ่อใหญ่ขึ้นมาแต่ทางหน้าอีหยานะครับมาเอาครับ
หน่อยเข้าไปแต่ว่าเข้าไปไลฟ์
ของดีอยู่บ่นานครับ
ผู้เดียวลูกไส้
ไปหัน ไปหันได้นะ
นี่ครับ
บ่บ่เขาบ่ต้องไปตัวนั้น
เออ
ครับพี่น้อง
ว่าท่านนี่แหลมหนึงนี่
ปิดการขายจบกันเรียบร้อยครับพ่อใหญ่เพิ่นกำลัง
เอาเด้อบานนี้เด้อ
นี่ฟังฟังพ่อใหญ่เพิ่นว่าครับ
เอ่อต่อไปนี้
นี่เพิ่นว่าจังได
พ่อสิ มอบทรัพย์สมบัติให้
นี่
แต่สิ่งที่เจ้าให้พ่อให้พ่อก็คือแนวนั้นละอันแนวไผ่ให้ใส่หน้า
นี่
ต่อไปนี้กับสิมอบให้ลูก วัตถุที่พ่อไปนี่ให้คำนาคุณหลังให้เจริญก้าวหน้าผ้าหวางผ้ามีผ้าหลำผ้ารวยผู้อยู่ผู้ไปก็ดี เอารับเอาน้ำพอบัด สาธุดิที่ สาธุอ้าว
สาธุ
คำคุณเด้อ
เออเอาคำคำพูดเด้อ
อ่านี่ครับ
ไปหนามาด้วยคือกัน
เออ
ให้ห่างให้มี
ให้เจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงเงินเข้าบ้านเข้าเฮือนคู่มือ
ให้เลื่อนให้เลื่อนไปข้างหน้า สาธุ
อ้าว
เอานี่ละมันก็
อ่านี่แหละ
มันก็คือแบบว่าพี่พี่น้องมาสีน้ำกันไหม
เออพี่นะพี่น้องมาซื้อกันครับนี่นี่นี่
อีดีเด้
เมื่อ
นี่ของแท้
เมื่อกี้พี่น้องชื่อชื่อพี่น้องเนาะ
เออพี่น้อง
มันก็แม่น
พี่น้อง
เออ
บุญ
เออ
มันเป็นจังไดดอกจังว่ามัน
คือจังเล่าว่าเด้
เออ
เป็นบุญเป็นภาระน่ะนะ
การซื้อขายทุก
เออ
ผู้ใดมามึงก็มีแต่คักๆ
ทุกหม่องสิบ่ค่อยเป็นจังซี่เด้ คือว่าจ่ายเงินแล้วก็
แต่ว่าหัน
เออ
แล้วไปเลยสินะครับ
เหมือนจะแล้วตัว
บ่ได้มาเองอะนะ
แม่นครับนี่นี่นี่
แม่นครับจ่ายเงินแล้วก็แล้วไป
บ่ได้มีมีหมู่พามา
ได้ไอ้ได้ใส่เฟื่อมกันนะครับนี่ครับอืม
โอ้แม่นครับผมโอ้ย ฝากติดตามครับผมฝากติดตามในไลน์ครับ
อันนี้
<laughs> เออ
อันอยู่ซื่อๆบ่เป็นไรเนาะออกซื้อเมียหน่อยนี่ที่มีอีหลีบ่ที่ว่า
เอออันนี้ก็บ่จักกำเด้อครับเพิ่นเว้าเด่นเว้าอีดีบ่จักกำเด้อนี่ไป
โอ้มวนกันซื่อๆดอกลูกเต้ามาพ้อกัน
เนี่ย ครับ
เอออันหนึงมันก็ถือข้าร่มกันอีกอันหนึงมันถือนิสัยใจคอกันก็เลยเว้าจะสิ่งใดมันบ่ดีก็อย่าไปถือสา
แม่นความพอมันครับนี่ครับ
เออเอาสิ่งใดที่มันเป็นมันมวนมันหยังกันล่ะไปคุยไปจากัน
นี่ ครับ
ครั้งแรกของผมเนี่ย
คนเฮามันเป็นการฮักแพงกันก็จังซี่ล่ะ
ถ้าซื้อขายแล้วสิมานั่งกินข้าวนำกันเนี่ย
ครับนี่ครับนี่
ที่
ยินบ่
ไปไสมาไส
ผมว่าผมว่ามันเป็นครั้งแรกเด้อ
แม่นจะแล่นไปมาไปซื่อๆ
อืม
มันเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเออเข้ามานั่งกินน้ำกันคือจังพี่น้องจังซี่นะครับ
ครั้งแรกของผมเนี่ยสิมานั่งกินข้าวนำ ขายรถซ้ำ
เออ
พี่พี่น้องเข้ามานั่งกินมา
ก็ยังพี่น้องมานั่งเล่น
มาเยี่ยมมาญาติกันสินะ
โตบัดนี้บัดนี้พ่อถามอาการบัดนี้
อืม
อาการของตัวเห็นพอที่แดกเป็นจังได
นี่นี่
มันกันเองแฮงบ่
จักสิว่าจังไดได้ก็ แม่นก็บ่ได้ตัวผมบ่ได้ตัวอยู่แล้ว
อืมนี่
คันตัวตัวก็เป็นกรรมของตัวแล้ว
คือมึงก็บอกแม่นก็บ่ได้ตัวบ่ได้ตัว
<laughs>
ก็บอกเบิดนั่น
อ้าว
เออนี่ครับนี่ครับ
น่ะบอกจังสิบ่ว่า
อืมเอา
นี่ นี่ครับกำลังหาหมองเอารถขึ้นอยู่ครับพี่น้องนี่ครับเว้ย
ไปถ่ายบางนี้เลยมองมองรถไปไปหามึง
อืม นี่นี่เดี๋ยวรถขึ้นครับกำลังหาหมองอยู่ นี่นะครับ
นั่นเทีย
อืม
เขาให้บักทุเรียนจังซี่เขาให้เงินผิดแม่นบ่ล่ะ
กำลังหาหมองกันอยู่ครับนี่ เดี๋ยวขึ้นรถหกล้อครับ
ทุเรียนเขาไล่แล้วแบบมันหลายโลอะนะซื้อแม่นๆมันหาโลหกโลเป็นพัน
นี่ครับ มาเบิ่งมาติดตามมึงเขาสิเอาขึ้นจังไดครับเป็นจังได
เขาไล่เงินผิด
เบิ่งนำกันครับ
แกนกลับ
นี่ครับ รถแรงรถแรง <laughs> ไอ้กำลังเที่ยว รถมาขึ้นครับพี่น้องมามาเบิ่งนำกันที่ขึ้นส่งไหน นี่ ขึ้นโน่นนี่นะครับ ดันดินออกก่อนมา
อันนั้นขึ้นบอก
กำลังแต่งหมองขึ้นอยู่ ไงง่องเลย
ฮะ เอาตัวนี้ไปคุณบอก
นั่นนี่นะรถหกล้อเขามาใกล้ๆ เออรถหกล้ออยู่ไกล
ไงง่องเลย <laughs> ทั้งเสือทั้งดัน ฟังเสียงเครื่องเรียกเงียบเป็นยัง แต่งหมองรถขึ้นอยู่ครับ กำลังแต่งหมองอยู่
โอ้รายการอยู่หรอกนั้นได้ทำ เดี๋ยวดูวิดีโอ
นี่ครับนี่ ไว้รถขึ้นเตรียม
อะไรบอก
ตา ไอ้จับเข้าหล่อให้เราหมด
ครับ
จับดีมันยังเร็ว
เดี๋ยวรถหกล้อกำลังมา
เพราะอันนั้นในเสียงหมอหองนี่โอเคอยู่ มาวันอุ้มดินมันบ่รับค่ะ
นั่นครับพี่น้อง
ผมเป็นยังไง จะเห็น แค่สี่หมื่นหาพัน ข้างข้างหน้าหลังไอ้ไต่เรื่อง อันนี้
บ่อันทางมันนี่
รถกำลัง หกล้อกำลังถอยมาใส่ เบิ่งเบิ่งครับสิขึ้นส่งไหน
ใช่
กำลังกลับรถมาใส่อยู่ นี่ครับ ลองเบิ่งสิขึ้นส่งไหนเป็นยังไงนี่
นะ เออคนสองพันเก็บสองพัน ดีว่าคนกันเองเหมือนรถไต่เรียกว่าสองพันโอ้ ผมเลยผมเลยว่า ห่วยกันเองของอยู่บ้านไกลกันเอาจักประมาณจักพันหาได้
นี่ครับ
ดีแต่ว่าคนบ้านพี่น้องกันนี่นะ พี่น้องไกลๆเคียงกันนี่นะ
เดินหน้าไหมแล้วก่อนครับ เดินหน้าไปอีกก่อน
ตรงมาเลยตรงมาเลย
นี่ครับ
อีกอีกอีก อ๋อ
แจ๋วเลย พอดีพอดี
พี่น้องก็พี่น้องเลยอันนี้ล้านสอง อันนี้ล้าน อันนี้ก็ได้เลย
แค่แค่เข้า ตัดเข้าไปดิ
คือว่าเอาเขานี้มันจังสูง
เอา
แต่ว่า
บ้าใหม่
พี่พี่แล้วยังสูง
บ้า แค่แล้ว บอกว่า ดูจับตามลงซ้ำเงินแบบ บ่จักเดียวบ่เคยเอารถรถเที่ยวเนาะ
เมืองเด้อผู้ค่อยเอาขึ้น
เออโยกไปหรอก
เออบ่จักนำนี่
เอาต่อยเลย
โย่ถอยเข้ามาอีก บ่บ่บ่
ทำตีนใส่ดิเขาเห็น
หาเนี่ยมาห้องสั้น
ทำตีนใส่
หาเนี่ยมาห้องตัวนี้ฮะ
บอกแล้วเราพอแล้ว
บ่นี่ฟังนี่เอาไม้มามันติดรถมันหนักเลย
เดี๋ยวต้องให้ต้องให้เราเบิ่งซะก่อน
เห็นมันข้า
เอาไม้มาไง
อืมครับ ดังหาวิธีเอาขึ้นอยู่
เอาเบิ่งรถขึ้นรถเนาะยายเนาะ มันสิขึ้นแนวไหน
เออมันจะขึ้นแนวอะไร
ว่าเอาออกมันค่าอากาศเลย
นี่นี่อันนี้เกียงนี่ห้ามห้ามห้าม ห้ามมาเกียงนี่ไปห้องมองนี่โอ้มีไม้อยู่บ่ บ่ยันเดียงนั่นนั่นเกียง เอาห้องหิมนี่เนาะยาย
ว่ามันเสียงอ๋อเสียง
เออเนี่ย โอ้บ่ มันหนาตัวนี้ เกียงนี่มันนี่เด้ ใส่
โอ้โอ้ดี
ฮะ
ยังยังหักยังจะหักอีกบ่ โอ้ ไม่เมียน
ห้องฟังนี่ตัวหำ หำหำ
นี่นี่ห้องทางแป้นบ่บ่
ห้องฟังนี่ตัวมันเดียงนี่
บ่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 อันนี้แป้นตัวนี้เอาเอาตัวนี้มาเลย
เดี๋ยวถึงแล้ว
บ่บ่
เอาเลย
เออมีบ่ล่ะ
จับมันนะ
โอ้ตัวนี้
แอน เอามาห้องมันเก่าเลยนะ
โอ้มันคือเสียวะ มันก็เลยได้ย่อขึ้นทางเดียว
เดี๋ยวเราไปหาก่อน
หาใหม่หาใหม่ก่อนครับ เบิ่งเบิ่งสิขึ้นส่งได้เนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้บ่ได้ มาใช่ ใช่นี่มันตามโหด
ดากไปอีกว่านั่นแน่แน่
เอาเอาลงอีกได้บ่
ดาน ดากไปอีกว่ากระดากไปอีกเพื่อดินขึ้นไป
ดาบอีกดัน
ว้าวแค่ไปเลย เอาอีก ไปอีกไปอีก พ่อพ่อ
นี่บาด
ลองว่างลงมา ลองว่าขาถ่ายก่อนพ่อให้มันเกิดมาอีก บ่ลองว่างลอง
เอาไม่ไม่อีกบ่
<laughs>
เอาพ่อพ่อว่างลงก่อนค่อยเกยมาอีกตักนึงขึ้นเลย อ้าว
โอ้ยได้แค่บาท
บ่ได้เกยมาอีกตักนึงมาว่างนี่ขึ้นเลยว่างใส่ฝาถ่าย
เหรอ
ว่างใส่ฝาถ่ายเลยวัน
นี่
ได้ได้ได้วัน
ได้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 
จะใหม่เนาะ
ครับเมืองสิเกินได้ส่งไหนบัดเนี่ย
เอาตะปูไปห้องไปได้งานเขาเด้
เออเอาเล็กแต่ปูห้องไว้
ว่างยาเลยเนาะ
อยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้บ่
นั่นเห็นบ่ยังบ่ได้ยังบ่ได้ว่าว่าเกลือมาอีกตักนึง เกลือมาอีกตักนึงยังว่า
เออ
ไปไป ตักขึ้นไปได้ป่ะ พ่อพ่อพ่อตักลงเลยกดลงไปเอาไปว่างไป ไปยังไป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 ว่างไปต้นไม้ ไปบัดไปไป
ไปขายมัน
ไปไปไป
อ่าขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วบัดเนี่ย
ไปไปสิขึ้นไปไป
อย่าโยกที่ล่ะ
อืม
ไปไปไป
ไม่เดี๋ยวออกบ่ได้แล้วบัด
ไปไปได้ได้
ออกได้อยู่
ได้ได้
ได้อยู่
เออเขาได้ครับสบายครับบัดนี้
ไปไปไปก่อน
ปวด
พอพอพอ ยกขึ้นอีกก้อนหน่อยนึง
นี่เอารถขึ้นรถเรียบร้อยครับพี่น้อง
ฟ้าถ่าย ค่อยค่อยไหล
ขาถ่ายยกหางไปเลยบ่ ที่จริงนะสิปั๊บตัวนี้ก่อน
นี่ครับ
ปั๊บไปหางมันสั้น
เออเมียนอยู่
ขอขอสู่เอา
ปรับหางน้อยนึงกับวิทย์ปาก
ทำอะไรก็ขอสู่เอา
นี่นี่หางก็เล็กนี่
ว่าไม่เล่าได้นั่น
เอาดันไหนนั่นนี่นั่นไม่แพ้นั่น
เอาไปหนุนรอไว้บ่ให้มันนั่น
อย่าเห็นพอบายที่มันหนัก เอออย่าให้เราบาย
เดี๋ยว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 ให้เขาจัดรถเหยียบรถเดี๋ยวก็จะไปเอากลับไป
หนุนรอเนาะ
เอาเอาเสลอมันไว้บัดนี้
เรียบร้อยครับขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวให้มันออกลงก่อน ยาน
ครับ
มันกว้างอยู่ตัวเพิ่น
ใส่กัวกว่าง
มันมาถ่ายบ่
วิดพอดีเลยครับ
เอาหางขึ้นจักหน่อยเอาขาไทย
รถหกล้อ
พอแล้วเอานี่ลงแล้วกัน
นี่ครับ นี่ครับ
สูงสูงขามันเขาถึงขา
ล็อกเหรอวะ
เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
มันเขา เออเออนั่นละ
ปรับหางสั้นขึ้น
โอเคแล้ว
วิด
อ้างรถ อ้างมันขอไว้ นี่รอกไว้หรอมัน
ลงไว้แล้วบ่
วางลงนี่เลยบ่สั้น
ฮะ
วางลงให้มันงัดกับตัวนี้
เอาบังที่ล่ะ
ค่อยๆเด้รถบ่ได้ติดเครื่องไฮดรอลิกมันบ่ได้คอยคือรถติดเครื่องเด้
นี่นะครับเอาไว้มันโยกนั่นนี่นี่นี่มันจะโยกแนวนี่
เออเอาเอาข้างเอาลงข้าง
มันต้องติดเครื่องรถไว้คันไปว่างหางบ่ได้ติดเครื่องมันถิ่มปุกอยู่เด้ มันบ่มีน้ำแรงดัน
ไม่ไม่สั้นใช่หรอมันเพราะว่าปล่อยปล่อยปล่อยอันออกลงหรอก
อุ้ยแต่ว่าจริง
โมเมนมันโยกเวลารถแล่นนั่น
รถไหลเลย รถแล่นเลย ดิ้นได้นี่
บ่ดินดอกฟ้าหนาเขาจำอยู่
เออ
ฟ้าหนาเขาจำอยู่
เห็นว่าเสียบว่าเสียบ
เปลี่ยนบ่น่ะ
ว่า
บ่บ่เป็นหยัง
ว่าดิ้นได้ไอ้
เอาสิ
ดิ้นได้
อันนั้นแน่ เอาเอาโซ่ขึ้นเอาโซ่ขึ้นนะโซ่ข้างนั่นรถใส่กันรถใส่ข้างข้าไว้นั่น
ดิ้นได้ก็ดึงได้
อืมก็แล้ว
เออเอาโซ่มา
นี่สเตย์เนาะ
ข้างนั้น
แม่น
เรียบร้อย
ใส่กันกับตีที่
เหมือนรถฮุกฮุกหล่อเขาแลนเขาแก่ดินเขาสเตย์มันได้ดึง
ข้างนั้นเออนั่น
สเตย์ดิน โยก
อย่าจะประมาท เออเอามาหาดเขาแล้วผู้นั้นนั่งอยู่หันละ
บ่อันเอา เอาหาง
ออกก็ไหนกันมานั่งกันนะ
นี่แหละออกไป
นี่ครับ
หมุนเข่าล็อกแม่นะ
ขึ้นเรียบร้อยครับ
เอาโค้งว่าพี่บ่ได้บ่
ไปคำไปคูนเพิ่น
บ่บ่ไหลหรอกทางนี้อยู่
คำหน้าคูณหลัง
อืม
พอเอาผู้เดียวได้
แม่น
เออคำหน้าคูณหลังตัว
อืม
ผ้าหางผ้ามีผ้าเฮ็ดผ้าสางจะจิตจะขัด
พ่อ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 เดี๋ยวโอ้ยไป
ไปบัด
นี่ครับ
เพราะว่าเคยเห็นเจ้า คือเคยเห็นกัน
บ่